ทุ่มเทชีวิตสร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป
ตามติดภารกิจพิชิต 84 กิโลเมตรครับ เฮ้
ผมเก่งไกรวิทย์กับรายการตามติดภารกิจพิชิต 84 กิโลเมตรนะครับ รายการที่ตามชมได้เป็นประจำครับที่นี่ Bangkok City Channel 17:45 ถึง 18 นาฬิกานะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้มาชมเรื่องราวความตั้งใจอย่างสูงของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านต้องการที่จะสร้างโรงพยาบาลสักแห่งหนึ่งครับที่มีศักยภาพความพร้อมในทุกด้าน เพื่อที่จะไว้เป็นโรงพยาบาลที่จะดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เพราะปัจจุบันนั้นผู้สูงอายุคนชรานั้นมีจำนวนมากขึ้น จากการดูแลสุขภาพ จากอาหารเสริม จากการรักษาพยาบาล จากความทันสมัยในเรื่องของการแพทย์แล้วก็ตามแต่ แต่ปัญหาก็คือผู้สูงอายุมีจำนวนมากขึ้น แล้วขาดโรงพยาบาลเพื่อที่จะรองรับนะครับ ในความตั้งใจนี้นะครับได้มีการตั้งมูลนิธิกรุงเทพมหานคร 2552 ครับเพื่อรวบรวมเงินในการที่จะนำไปสร้างโรงพยาบาลนะครับ เราจะไปชมเรื่องราวของการตั้งมูลนิธิกรุงเทพมหานคร 2552 และวันนี้เรามีความมุ่งมั่นและความตั้งใจการเตรียมตัวการฝึกซ้อมของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงพลังในหัวใจของท่านด้วยว่าท่านนั้นตั้งใจในการทำภารกิจในครั้งนี้ให้สำเร็จครับ
เพื่อความสุข
มูลนิธิกรุงเทพมหานคร 2552 ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2552 ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์สาธารณะ ได้แก่ การสร้างโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานคร และสงเคราะห์ผู้ป่วยทุกประเภทเป็นต้น โดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานมูลนิธิ
ในอันดับแรกนะครับ และก็สำคัญที่สุดคือเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ
ในวโรกาสที่ พระชนมายุครบ 84 พรรษานะครับ
ค่ะ
แต่วัตถุประสงค์สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเป็นการระดมทุน เป็นการกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนมาช่วยบริจาคร่วมกันสร้าง โรงพยาบาลผู้สูงอายุที่เขตบางขุนเทียนนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งนอกจากจะให้บริการให้แก่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครแล้ว ยังจะสามารถให้บริการแก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดปริมณฑลอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญสัดส่วนของประชากรกรุงเทพมหานครเนี่ยซึ่งเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนับวันจะมีมากขึ้นอีก 4-5 ปีอาจจะล้านกว่าก็ได้ ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
การเตรียมการที่จะดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจร เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก
ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย
โรงพยาบาลเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่มีค่าใช้จ่ายที่ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
ค่ะ
และนอกจากนั้นอุปกรณ์ทางการแพทย์มีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วและกว้างไกลนะครับดังนั้นต้องมีการจัดซื้ออยู่เรื่อยเราจะนั่งรองบประมาณของรัฐไม่ว่าจะเป็นในส่วนกทมหรือเงินอุดหนุนจากรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีวิธีที่จะระดมทุนสนับสนุนกิจกรรมด้านการแพทย์สาธารณสุขแล้วก็กิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์อื่นๆของกทมซึ่งในอันดับแรกก็คือกิจกรรมในการก่อสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุแห่งนี้ครับ
ก้าวหน้าเร็วมากค่ะ ค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุที่เขตบางขุนเทียนนะครับ บริจาคให้แก่มูลนิธิกรุงเทพมหานคร 2552 บัญชีออมทรัพย์ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาย่อยเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับเลขที่ 924 007 1119 ครับ
จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน
เส้นทางการเดินเทิดพระเกียรติ 84 พรรษา 84 กิโลเมตรนะครับ วันที่ 15 มีนาคมจะเริ่มเดินจากจุดก่อสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุนะครับ อยู่ที่กม. 10 บางขุนเทียนชายทะเล ผ่านถนนพระราม 2 เซ็นทรัลพระราม 2 จากนั้นเดินผ่านวงเวียนใหญ่ และเดินต่อไปสิ้นสุดที่โรงพยาบาลตากสินนะครับ ในวันที่ 15 มีนาคมวันที่ 16 มีนาคมครับ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะเดินผ่านเส้นถนนเจริญกรุง ถึงวัดมังกรกมลาวาสผ่านวงเวียนโอเดียน หัวลำโพง เดินชิดซ้ายถนนพระราม 4 จามจุรีสแควร์ ถนนสุรวงศ์ ถึงจุดตัดถนนนราธิวาส เดินตรงไปทางสีลมนะครับ ถนนสาทร ถนนวิทยุ ถนนเพลินจิต และเซ็นทรัลชิดลม ผ่านสี่แยกราชประสงค์ และก็สิ้นสุดการเดินที่สวนลุมพินีนะครับ ในวันที่ 17 มีนาคม ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะเดินจากสวนลุมพินี ผ่านถนนพระราม 4 ถนนรัชดาภิเษก ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ถนนรัชดา ผ่านแยกอโศก ถนนสุขุมวิท ซอยทองหล่อ ถนนเพชรบุรี ผ่านจุดตัดถนนอโศกมนตรี ถนนรัชดา ฟอร์จูนทาวเวอร์ สี่แยกรัชดา ถนนลาดพร้าว แล้วก็เดินจากถนนลาดพร้าวนะครับ ไปสิ้นสุดที่สวนวชิระเบญจทัศน์ครับ วันที่ 18 มีนาคมนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรจะเริ่มต้นเดินจากลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยผ่านสี่แยกคอกวัวถนนข้าวสารวัดชนะสงครามวัดบวรนิเวศวกมาทางถนนสามเสนนะครับเดินขึ้นสะพานพระราม 8นะครับแล้วก็สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 8 ผ่านสหประชาชาติจากนั้นสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 7 แล้วก็ผ่านมาทางวัดเบญจมบพิตรแล้วก็สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 3 และเดินทางกลับมาที่ลานคนเมืองนะครับ
โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่มีค่าใช้จ่ายที่ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเราจะ นั่งรองบประมาณของรัฐอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีวิธีที่จะระดมทุน เชิญชวนพี่น้องประชาชนภาคเอกชนภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยกิจกรรมที่สำคัญที่สุด ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้น 84 พรรษา 84 กิโลครับ พิเศษหลายอย่างนะครับเพราะจะเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับจะผ่านวัดสำคัญ 9 วัดด้วยกันนะจะผ่านพระบรมราชานุสาวรีย์ของทั้ง 8 รัชกาลเมื่อปีที่แล้วมีผู้พิการเป็นพันคนนะครับเดินมาจากต่างจังหวัดมาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ถ้าผู้พิการเดินมาจากต่างจังหวัดได้เพื่อถวายพระพรพวกเราก็เดินในกรุงเทพมหานครเพื่อ เทิดพระเกียรติได้ครับที่จริงความคิดที่มาจากผมก็ต้องให้ครบ 84 กิโลครับไม่งั้นไม่ถูกต้องครับผมจะไม่เสนออะไรที่ผมทำเองไม่ได้หรือไม่อยากทำเองต้องทำเองครับ ผมออกกำลังกาย ทุกวันอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้ามีเวลาหน่อยก็ไปเดินอย่างน้อยชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงหนึ่งได้ 6 กิโล ผมถือว่าการออกกำลังกายเนี่ย ก็เหมือนกับ เข้าห้องน้ำ อาบน้ำแปรงฟันนะครับเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำ เสียน้อยเสียยากครับ ถ้าไม่ยอมเสียเวลาวันละชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลเป็นสัปดาห์ก็ได้
ทางทีมแพทย์แล้วก็โรงพยาบาลก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ ก็ขอให้
นะครับ
ฟิตซ้อมแล้วก็เตรียมพร้อมในการเดินครั้งนี้ค่ะ เราก็จะคอยดูแลท่านตลอดระยะทาง 84 กิโลเมตรนะคะ
ขอบคุณมากครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับออกมาร่วมกิจกรรมนี้ไม่จำเป็นต้อง อยู่กับพวกเราตลอดทางนะครับ 84 กิโลเพราะว่าอาจจะเป็นภาระทั้งทางด้านกายและภาระในเรื่องของเวลาแต่ก็อยากให้ ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้เพราะเป็นกิจกรรมที่ดีจริงๆนะครับเป็นกิจกรรมที่จะดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้สูงอายุคือผู้ที่มีพระคุณต่อสังคมนะครับดังนั้นการที่เรา จะทำอะไรที่จะ เป็นการเตรียมการเพื่อดูแลผู้สูงอายุนั้นเป็นบุญกุศลอยู่แล้วนะครับ ก็อยากกราบเรียนเชิญทุกท่านออกมาร่วมกิจกรรมนี้ อาจจะเดิน 500 เมตรก็พอครับ ไม่มีปัญหา มีจิตศรัทธา 1 บาทก็มีค่าล้นเหลืออยู่แล้วครับ
เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในระหว่างที่ท่านเดินเนี่ยเราก็เตรียมทีมแพทย์ไว้นะที่จะดูนะเช่นระหว่างที่ท่านพักดื่มน้ำทุก3กิโลเนี่ยถ้าก็จะเข้าไปสอบถามท่านว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะตรวจสภาพร่างกายถ้าท่านมีอาการที่ เมื่อยล้าตรงไหนนะครับหรือเหนื่อยเป็นพิเศษตรงไหนนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมในเรื่องของอาหารเรื่องน้ำนะฮะเรื่องน้ำเรื่องเกลือแร่ที่จะสูญเสียไป อาจจะเตรียม ผลไม้เช่นกล้วยหรืออะไรบางอย่างที่จะมีพวกเกลือแร่โพแทสเซียมเสริมให้
โครงการนี้เนี่ย ผมคิดว่าคนที่เห็น ความสำคัญของผู้สูงอายุเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ เข้าใจ วงจรของชีวิตของเราค่อนข้างดีผมว่าเป็นโครงการที่ดีถ้า ผมขอให้กำลังใจคนที่เริ่มนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณสำหรับแนวคิดที่ดีสำหรับ ผู้สูงอายุ
ครับจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะครับมาร่วมกัน เดินเทิดพระเกียรติในครั้งนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากที่เราจะมาใช้กิจกรรมแบบว่าเพื่อแบบ เป็นเวลาว่างของสำหรับผู้สูงอายุเองด้วยก็จะได้แบบออกกำลังกายเองด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่จะมาเป็นการส่งเสริมนะครับเพื่อที่ต่อไปเนี่ยมันก็จะมีการ ทำเป็นสร้างเป็น โรงพยาบาลถูกไหมครับใช่ครับมันก็จะมีสิ่งที่มันต่อยอดต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมอยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับ ก็เป็นการแบบถวายแก่ในหลวงของเราด้วยนะครับ
ค่ะก็คิดว่าดีค่ะดีมากที่มีโรงพยาบาลเพิ่มเติมสำหรับผู้สูงอายุอะค่ะ ค่ะเป็นประโยชน์มากค่ะช่วยได้เยอะเลยค่ะ
โรงพยาบาลสูงอายุนะครับผมว่าก็จำเป็นสำหรับคนไทยทุกคนไม่ว่าเฉพาะคนกทมหรือว่าที่ไหนก็ดีนะครับเพราะว่า ผมว่าคนสูงอายุในเมืองไทยเนี่ยก็ยังขาดการดูแลที่ เหมาะสมนะครับในสิ่งที่แก ควรจะได้รับ ก็คิดว่าควรจะต้องน่าจะต้องมีนะครับเพราะว่าผมว่าเป็นสิ่งจำเป็นเลยทีเดียวนะครับ
รู้สึกภูมิใจมากๆ เพราะว่าเห็นความตั้งใจของท่านผู้ว่าที่มาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ แล้วก็มันจะต้องแบบเกิดผลก็คือสถานพยาบาลที่ดูแลผู้สูงอายุอย่างจริงจังนะคะ อยากให้ ก็ดีใจแทนผู้สูงอายุอะค่ะ ที่จะมีใครสักคนหนึ่งอย่างผู้ว่าเนี่ยนะคะ เห็นความสำคัญของพวกเขานะคะ แล้วก็เลือกที่จะดูแลพวกเขาอะค่ะ
ตามติดภารกิจพิชิต 84 กิโลเมตร เย้
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครว่างนะคะ ก็มาร่วมเดินเทิดพระเกียรติด้วยกันนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยการเดินในครั้งนี้ถือว่านอกจากจะเป็นการเดินเทิดพระเกียรติแล้วนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นการช่วยหาเงินบริจาคในการสร้างโรงพยาบาลด้วยค่ะยังไงก็มาร่วมกันเยอะๆนะคะ
สมควรมีสมควรมีนะ ผมสนับสนุนทุกอย่างถ้ามีอะไรต้องการที่โต๊ะนี้สนับสนุนได้
ได้เห็นความมุ่งมั่นความตั้งใจอย่างเต็มที่ของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรไปแล้วนะครับท่านผู้ชมที่อยากจะร่วมบริจาคเงินนะครับเพื่อสร้างโรงพยาบาลในฝันโรงพยาบาลของทุกท่านโรงพยาบาลเพื่อผู้สูงอายุสามารถบริจาคได้ที่มูลนิธิกรุงเทพมหานคร2552นะครับบัญชี 924-0-071119 ประเภทบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงเทพสาขาย่อยเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านพูดเสมอว่าการบริจาคเงินนั้นแม้เงินเพียง1บาทก็มีคุณค่ามากครับติดตามชมรายการนี้นะครับรายการดีๆที่ให้กำลังใจท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรกับผมเก่งไกรวิทย์ในรายการตามติดภารกิจพิชิต 84 กิโลเมตรได้ใหม่นะครับที่นี่ Bangkok City Channel 17:45 น.ถึง 18 น.และก็อีกช่องทางก็คือ Facebook และก็ YouTube สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สร้างโรงพยาบาลในฝันให้เป็นจริงด้วยกันนะครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา 84 กิโลเมตร กับผม 15-18 มีนาคมนี้นะครับ
ความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ ให้คนกรุงเทพตลอดไป ทุ่มเทชีวิตและหัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย อยากทำความดี ฝากไว้ แทนความห่วงใยจากใจฉัน